สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับบ้านช้างสามขุนทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็ได้รับของฝากนะครับ จากป้าเจี๊ยบนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอะไรข้างในนะครับผม มาเปิดกันเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังพักเที่ยงนะคะ ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวทำกับข้าวหุงข้าวกันอยู่นะคะ
ว่าจะไลฟ์แต่ไม่มีสัญญาณครับ
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลย มาตรงนี้ทีไรไม่มีสัญญาณเลยค่ะ
โอ้ สงสัยจะมีของฝากคนไอของชอบทีมงานแล้วครับนี่ ดูแล้วนี่ น้องต่าย
อ้าว ว้าว มีอะไรบ้าง รีวิว รีวิว
รีวิวขนมปังครับ นี่
ขนมปังแม่นไหม อ่านก่อน
โอ้ ถั่ว
เอา เอา
อ่า ใช่ไหมนี่
<laughs> ถั่วอ้า
นี่
เราปากหายไปไหน
อ้าปาก
ถั่วปากอ้า
เดี๋ยว ถั่วปากอ้า
<laughs> ถั่วอ้าปาก
อบกรอบ ครับ
โอ้ ขนมถั่ว เดี๋ยวให้ความรักรีวิว
อันนี้ขนม
ต่อไปขนมอะไร
ตัว ตัวอังกฤษไม่ผมไม่รู้ครับ
ขนมช็อกกี้ นี
อันนี้โอวัลต
่ โอวัลตินของสายเอาของพี่รัก
ินครับผมของตาย อันนี้น่าจะเป็นถั่ว ถั่วลันเตาอบกรอบครับ
โอ้ ถูกต้องค่ะ <laughs>
โอวัลตินเยอะเลยครับนี่โอวัลติน
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โอวัลตินครับ นี่ครับ
ต่อไปนี่มันจะโอวัลตินเลย
ครับโอวัลตินครับ นี
นี่
ที่ผมบอกว่าของชอบคนพานครับ
่ กาแฟ เอเซนต์บ่ เอเซนโซบ่ เอสเปรสโซ่บ่
ต้องกาแฟนี่
เอสเปรสโซ่
กาแฟนี่ต้องให้ควานวัดเป็นคนอ่านนะครับ ถึงจะรู้ ควานวัดทำกับข้าว
อะไรนะ อะไรนะความว่าอ่านกาแฟอะไรนะ กาแฟมิส
มิด มิด
มิส ต่อไปค่ะ
นี่
อันนี้ของเด
แคลเซียมข็องเด็กๆครับ
ก
งาจะได้ยาวๆ
ๆนี่ค่ะ งาจะได้ยาวๆ
จะได้สวยๆครับ
เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ
ครับ
ต่อไป
ต่อไปก็กาแฟครับผมใคร
เอามาอีก เบอร์ดี้ เอสเปรสโซ่ สีเขียว
ใครชอบเขียวกินเขียวครับ ใครชอบแดงกินแดง
โอ้ มี มาทั้งสองสีเลยค่ะ ทั้งเขียวทั้งัแดงค่ะ
คร บ
นี่ค่ะเบอร์ดี้โรบัสต้า
ครับ อ่า
ต่อไป
อันนี้ก็เขียว
ก่อนมาบอกเอากาข้างน้ำพ่นเอากาข้างน้ำพ่น อันนี้เนสกาแฟ โอ้ มาทุกสูตรเลยค่ะ ใครชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นเลย
ถูกครับ นี่ครับ อันนี้อะไรนี่
กาแฟ
ครับ
เขาอ่านอะไรเอสเปรสโซ่บ่ จะเอสเปรสโซ่ก็ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่รู้รู้แต่เป็นกาแฟนั่นแหละ
สรุปว่าอร่อยครับ ยังไม่ได้ทานอร่อยไว้ก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
มาลี่ อะไรลำไย
มาลีลำไยอัดกระป๋อง
กระป๋อง
ของชอบความรักครับ
น่ารักค่ะ ของชอบความรัก
กางเกง ใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นของน้องก๊อฟหรือเปล่า
โอ้โดเรม้อน
โอ เสื้อแบบน้องก๊อฟใส่เลยนะคะ เดี๋ยวให้กลับมานะคะ
โอ้โดเรมอนน้องก๊อฟคร
เสื้อหัรืออะไรโชว์หน่อย
บ น่าจะเป็นเสื้อครับ นี่
โอ้เสื้อแขนยาวอีก
โอ้เสื้อแขนยาวด้วย
โอ้
โอ้โห น่าจะถูกใจเขามากครับ
เออนี่ค่ะ เป็นเสื้อแขนยาวด้วยค่ะ
นี่
โดเรมอนนะคะ
โดเรมอน
อื
ถูกใจครับถูกใจ
มถูกใจเขา
ถูกใจ เดี๋ยวพับไว้ให้เขา เดี๋ยวเขากลับมานะครับ
ค่ะ
เสร็จงาน เดี๋ยวเราฝากไว้ให้น้องก๊อฟนะครับ
มีอะไรอีกคะ ยังไม่หมดนะคะ ของยังไม่หมดนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ต่อไป วิตซี
วิปซี
วิตามินซีค่ะ ของเด็กๆค่ะ กินได้ทั้งควานด้วยนะคะ ควานก็กินได้นะคะ
อร่อยอร่อยครับ วิตซีของเด็กๆ
ต้องขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะคะ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
เก็บใส่ลัง
ครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณป้าเจี๊ยบนะครับ ที่ ส่งของมาให้เยอะแยะเลยนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ ก็ขอให้ป้าเจี๊ยบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองคุณป้านะครับ ผม ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ ทีมงานควานแล้วก็เด็กๆบ้านสามคุณตลอดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเด็กๆกันสักหน่อยนะคะ น่าจะเป็นทองนี้เพราะว่าที่เหลือคือเข้าป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูแต่คุณทองนี้นะคะ น้องนี้ได้อะไรกินได้ข้าว เดี๋ยวให้ให้ทองนี้นะคะ ขอบคุณป้าเจี๊ยบนะคะ เป็นตัวแทนของพี่ๆแล้วก็เป็นตัวแทนควานนะคะ เจี๊ยบส่งกาแฟโอวัลตินมาให้นะคะ
อย่างงี้มาเนี่ยลงมา
โอ้ ได้อาบน้ำ
เอาครับกันแล้ว
ตรงนี้เราจะทำให้งี้สปาโคลนนะคะ
ครับก่อนครับดีๆเสียง
ครับ อะไร สวัสดีไปพระเอกหมอลำนะงี้ อ้อมเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลย ว่ายทางนู้นว่ายทางนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ คือฉีดให้ให้เปียกนะคะ นี้ก็จะได้เย็นสดชื่น อ่า วันนี้เข้าทัวร์ในหมู่บ้านนะคะ คุณงี้เขาเดินมาต่ายสังเกตว่าที่งาของงี้นี่ รู้สึกว่าออกข้างแล้วค่ะ งาข้างซ้ายนี่ ออกเห็นชัดเลยค่ะ คือหมายความว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มออก ออกจากงวงน่ะ ออกข้างอ่ะ แต่ว่าข้างขวายังเนี่ยค่ะ ข้างขวายังลงมาตรงๆ แต่ข้างซ้ายนี่เบนออกเบี่ยงออกแล้วค่ะ ข้างซ้ายเริ่มเบี่ยงออกข้าง ข้างขวายังลงมาตรงๆอยู่นะคะ งาจะออกมายังไงนะลูก ออกให้เท่ากันเด้อ ออกมาแบบสวยๆอ่ะ เหมือนพ่อน่ะ โอ้ อร่อยหนูน่า ตัวนี้อ้วนมากเลยค่ะ รู้สึกว่าขมับเริ่มเต็มแล้วค่ะแม่แม่ ขมับบนตานะคะ แต่ก่อนก็คือแก้มเขานี่ใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่า คือว่าขมับเขาจะไม่ไม่ค่อยเต็มอะค่ะ ก็จะมีหลุมบ้าง แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าขมับเริ่มตื้นขึ้นมาเรื่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเต็มเต็มแล้วก็จะเริ่มบวม ก็จะเป็นหน้ากลมค่ะ ช้างหน้ากลม คือเขาอ้วนค่ะ เนี่ย สังเกตด้านด้านขมับข้างๆนะคะ อืม อร่อย ดูค่ะ ขอ วนลูกวน อืม ดูตาดูตา ชอบทำตาเหลือกค่ะ แต่พี่สองขุนอะ ตา ตาไม่เหลือก ตาริบๆ ตาหยี บน อืม สบายใจ ได้กินของอร่อย หมดแล้วไปกินต้นกล้วยลูก แอะแอะ อืม อืม กินต้นกล้วยต่อครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณป้าเจี๊ยบอีกครั้งนะคะ ที่เมตตา บ้านสามขุนตลอดมานะคะ ขอบคุณความรักความหวังดีที่มอบให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจครอบครัวของเราตลอดมานะคะ วันนี้วันที่เราถ่ายคลิปก็เป็นวันช้างไทยพอดีนะคะ พอดีไลฟ์ไม่ได้ไม่มีสัญญาณนะคะ ต้อง ก็ขออำนวยอวยชัยนะคะ ให้ช้างทุกเชือกนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้เลี้ยงง่าย โตไว เชื่อง แล้วก็รักควานทุกเชือกนะคะ วันช้างไทยก็ให้เราได้น้อมรำลึกถึงเนาะ ว่าช้างนะคะ ให้ความสำคัญกับช้าง ช้างเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ช้างก็อยู่เคียงคู่กับคนไทยมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนไทยมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ไม่ว่าจะร่วม กอบกู้ชาติเนาะ ช่วยกอบกู้เอกราชนะคะ วันที่ สิบสาม มีนาก็ถือว่าให้คนไทยเราได้ น้อมรำลึกถึงความสำคัญของช้างนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ ไม่ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเขามีการ ยังมีการทำสงครามแย่งชิงดินแดนกันเนาะแต่สมัยนี้ไม่ได้มีแล้วก็อยากให้ คนไทยนะคะที่ที่ คนรุ่นใหม่เนาะได้น้อมรำลึกถึงนะคะ เราก็รักช้างนะคะเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะคะ เขาคือสมาชิกในครอบครัวเขาไม่ได้เป็นสัตว์หรือว่าไม่ได้เป็น เครื่องใช้งานอะไรนะคะ โอ้ดูกิน เออ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้นะคะถูถู สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ